โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีคนก๊อปคลิปนะครับ ก็เลย ต้องเลยมาลงนะครับ อันนี้ผมไปเจอช่องช่องช่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก๊อปคลิปเลยนะครับก๊อปล้วนๆเลยนะครับผม หลายแบบหลายคลิปอยู่นะครับ อันนี้ก็ก๊อปคลิปเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับก็ก๊อปคลิปเหมือนกันก๊อปเพื่ออะไร อยากรู้อ่ะทุกคน อันนี้คือก๊อป อันนี้ก็ก๊อปคลิปทุกคน ระวังโดนจับนะ อันนี้แจ้งจริงแจ้งจริงนะ อันนี้ อันนี้แจ้งแจ้งจับจริง ๆ เลยนะ อันนี้ก็ก๊อปคลิปเหมือนกันนะ แบบ นี่ก็ก๊อปเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็ก๊อปเหมือนกัน นี่น่าน่าจะไม่ได้ก๊อปอะทุกคน น่าจะของของตัวเอง ไม่ได้ไม่ได้ของตัวเองหรอกทุกคนก๊อปคลิป ก๊อปคลิปนะ นี่ดู แม่งช่างเกมก็มา ก๊อปคลิปจริงๆนะครับ ก็แบบ ไปดูช่องนี้ได้นะคะว่าก๊อปคลิปอะไรบ้าง แล้วก็ฝากมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ดูเนี่ย ดูอันนี้ก็ก๊อปแบบ อ่ะก็คลิปนี้ก็ผมก็ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
หน้าหนาวเข้า มองว่า โสด ก็แม่มเซ็